สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดถึงการนัดแนะของอดีตผู้เชี่ยวชาญเรื่องม็อบครับ ก็คือจตุพรพรหมพันธ์ บอกว่านัดกันวันที่ 11 มีนาคม เขาว่าอย่างนั้นนะฮะจะรวมม็อบ เราก็จะได้วัดดูแล้วครับว่า คนที่ทำม็อบมาตลอดเวลา จะมีใครสักกี่คนครับ เดินตามเขา จะมีกลุ่มไหนครับ เดินตามเขาบ้าง เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าสุกงอมแล้วครับ ก่อนที่จะดีเดย์ก่อนที่จะมีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร คือม็อบขยับแล้วนะฮะขยับก็คือทางคปคเองเนี่ยก็ขยับไปหลายที่ทีเดียว เพราะว่าถ้าม็อบเนี่ยฮะถ้าอยู่นิ่งๆเนี่ยครับเขาเรียกว่าจอดสนิท ก็ต้องดูว่าการเดินไปนั่นไปนี่นะฮะเขาเรียกมวลชนตอบรับขนาดไหนฮะต้องดูมวลชนด้วย แต่ปรากฏว่าไปเย้วตรงนั้นเย้วตรงนี้ ปรากฏว่าไม่เกิด มืออย่างจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยจะทำม็อบเกิดหรือเปล่าครับ คือประเด็นมันไม่ได้ใจอ่ะเขาเรียกว่าประเด็นยังไม่ได้ใจ บอกว่าจะใช้ประเด็นเนี่ย Entertainment Complex เนี่ยเอามาเป็นประเด็นครับ คาสิโนออนไลน์ต่างๆเนี่ยมาเป็นประเด็นนะคือมันไม่ใช่ไม่มีนะ ทุกวันนี้มันมีนะครับ มันมีมือถือแทบทุกคนแหละ ต้องบอกอย่างนั้นฮะแต่มันเถื่อนไง มันเถื่อน จะบอกว่าการพนันไม่มีในประเทศไทยเลยก็ไม่ใช่ครับ ประเทศไทยนี่คือเมืองการพนันแหละ แต่ว่าจะบอกว่ามามอมเมาประชาชนมามอมเมาสังคม อย่างที่ม็อบเขาพูดนะฮะผมก็ไม่เชื่อ เพราะว่าใครชอบอะไร ใครรักอะไร ก็ทำอย่างนั้นครับ เมืองไทยครับ ถ้าบอกว่าการพนันเนี่ย มันเลวร้าย มันมอมเมา แล้วกัญชาล่ะ ยาเสพติดล่ะ กัญชาทุกวันนี้มีทุกหย่อมหญ้า ก็ทำเป็นเฉยๆครับ ซึ่งเป็นยาเสพติดครับ จะบอกว่ากัญชาเป็นยาก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าโครงการเขาออกมาก็คือนะครับ เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ เอามาเป็นสกัดเป็นยาครับพูดง่ายๆเลย แต่ปรากฏว่ามีเกิดทั่วเมือง ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ แต่พวกนี้ไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วครับเห็นดีเห็นงามไปด้วย แม้แต่ม็อบเองครับ มันเริ่มมาจากใบกระท่อมแล้วแหละ ถ้าคุณบอกว่าใบกระท่อมดีกัญชาดีเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ครับ แต่การพนันบอกว่าโอ้โหครับมันมอมเมาสังคมครับ คือเขาทำเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดมันเกิดขึ้นได้ครับ คุณจะไปเล่นหรือไม่เล่นเขาไม่ได้บังคับบีบคอคุณนะ เพียงแต่เขาอยากได้ว่าเงินในส่วนเนี้ย ที่มันรั่วอยู่ตอนเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะบอลโต๊ะการพนันต่างๆนี่ครับ มันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว มันรั่วอยู่ เขาจะจัดระบบพวกนี้ครับ เอามาเก็บภาษีซะเอามาให้ถูกต้องซะครับ คืออย่าปฏิเสธเลยครับ ว่าเมืองไทยเมืองพุทธกับเมืองพระพุทธศาสนา ถ้ามันดี ถ้าคิดว่าการพนันดีครับเขาไม่ได้บอกว่าการพนันมันดี เขาบอกว่ามันมีอยู่แล้ว มันไม่สามารถปราบให้หมดสิ้นไปได้ครับมันก็หาทางเล่นกันอยู่ดี เขาก็อยากได้เงินภาษีส่วนนี้ครับมาบริหารประเทศ แค่นั้นเองครับ แต่จตุพรพรหมพันธ์บอกว่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใหญ่ ม็อบเองก็เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องใหญ่ครับ ผมถามบอกถ้าได้เงินภาษีพี่น้องประชาชน มาพัฒนาประเทศเนี่ย มันผิดตรงไหนครับ สิ่งที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะ และปราบก็ปราบไม่ได้ เพอเผลอไอ้คนนี่ต่อต้านเนี่ยไอ้คนเนี้ยคือนายบ่อน คือเจ้าของบ่อน พวกได้ทำมาหากินอยู่กับบ่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่รัฐบาลเองครับ ถ้าบอกว่ามอมเมาแม้แต่ลอตเตอรี่เองก็มอมเมาครับ นี่ก็เป็นการพนัน มันมีทุกหย่อมหญ้าครับ จะทำยังไงนะก็กฎเกณฑ์ยังไง จะหาเงินจากไหน มาฟื้นฟูประเทศที่ตอนนี้ที่มันตกต่ำอยู่ตอนนี้ ไม่คิดอะไรละครับ คิดจะค้านอย่างเดียว แต่พี่น้องประชาชนเขาเห็นอยู่ล่ะ พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่พูดเฉยๆครับ ก็ลองดูครับ เดินออกมา มันจะมีสักกี่คนกี่ตัวกันแน่ ว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับ ไม่ต้องปิดบังกันแล้ว อาจารย์ด็อกเตอร์ด็อกแต๋วต่างๆออกมาเลยครับ จะได้รู้ว่าประชาชนเขาเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยครับ ประชาชนเขาออกมากี่มากน้อยขนาดไหนครับ แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเหม็นเบื่อพวกนี้เต็มทน ถึงกับออกปากว่าเมื่อไหร่มันจะเป็น ไปผุดไปเกิดไปตายสักทีครับประมาณนั้นเลยครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้บ้านเมืองมันวุ่นวายเหมือนเดิมครับ หลายคนก็บอกว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องเดินออกไปท้องถนนแล้วครับแต่พวกนี้ ถ้าอยู่ในระบบไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับมันหาเงินไม่ได้ ง่ายๆแค่นี้ ถ้าออกไปนะครับถ้ามีมวลชนเข้ามาพวกที่มี หลงในคารมกับพวกนี้ครับ จะโดนอะไรล่ะครับหนึ่งเงิน สองเอาตัวเข้าไป ส่งเสริมพวกนี้การทำงานพวกนี้ครับ ตรงนี้ต่างหากนะครับที่ออกมาครับ พี่น้องประชาชนยากจนอยู่แล้ว ไม่มีเงินจะกินอยู่แล้วไม่มีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้ว แต่ว่าปรากฏว่าพวกนี้ครับ จะมาหาเงินกับมวลชนอีก ตรงนี้แหละครับที่บ้านเมืองของเรามันเป็นแบบนี้ ผมบอกแล้วไงว่าพยายามผูกโยง ระหว่างม็อบชาวนา มาม็อบคปค นะครับ ตอนนี้ จะมีม็อบหลอมรวมมาด้วย จตุพรพรหมพันธุ์กำลังจะออกแล้ว เขาว่าอย่างนั้นครับ แต่สนธิคงไม่ออก สนธิต้องดูก่อน ว่ามันมีคนหรือเปล่า มันไปได้หรือเปล่าครับ สนธิก็พูดในสื่อของเขาเองเขาบอกว่า อายุเขาเยอะแล้วเขาไม่ออกหรอกเพราะเขามีสื่อของเขาอยู่แล้ว นี่คือวาทกรรมของสนธิลิ้มทองกุลครับ แต่จตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยครับบอกว่าสื่อของตัวเองเนี่ยครับโดนรัฐบาลปิดกั้น ไม่ให้ยอดเยอะขึ้น ปิดกั้นการมองเห็น ฉะนั้นแล้วต้องออกมาแสดงนะฮะ เขาเรียกว่าแสดงอะไรล่ะ แสดงความสามารถของตัวเองครับ ไปเรียกร้องกับใครไม่รู้ ไอ้นี่ไม่รู้ครับ ข่าวแว่วๆว่า อาจจะมีเงิน เป็นข่าวนะ อาจจะมีเงินสนับสนุนลองแย่ดูหน่อยสิ ว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ แต่ผมเชื่อค่อนข้างเชื่อ เกิน 80-90% ว่าม็อบไม่เกิด พี่น้องประชาชนด่าพี่น้องประชาชนเขากลด่า เป็นเรื่องจริง ในสถานะแบบนี้ครับ ผมเห็นการพูดการจาแล้ว ไม่ผ่าน คือมันไม่มีประเด็นอะไรครับหนึ่งด่านายกรัฐมนตรี สองประเด็นคาสิโนเองนี่ครับมันก็ไม่ใช่ประเด็นที่มันเร่าร้อนพอที่จะปลุกม็อบปลุกคนออกมาบนท้องถนนครับ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้ จะเดินออกไปไหนเดินออกไปตลาดเงียบกิ๊บ อยู่ดีๆจะหาเงินนะครับมาเทให้กับพวกนี้มาสนับสนุนพวกนี้ครับเพื่อให้บ้านเมืองมันพังลงไปอีกเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่เอาครับ ไม่เอา คอยดูเถอะ มันจะได้ไปสักกี่ยกกี่น้ำ ผมเนี่ยผมอายผมบอกเลยครับ ผมอายถ้าเป็นนักต่อสู้จริงๆเราต้องดูบริบทว่าเหตุผลต่างๆมันไปได้ไหมครับ ไม่ใช่สักแต่พูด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  อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง เช่นเดียวกันครับ แนวทางเดียวกันอย่างศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ ผมก็ฟังนะไม่ใช่ผมไม่ฟัง ไม่งั้นผมตอบโต้ไม่ได้ครับ บอกว่ายุคของ กกต.นี่ครับ ยุคสวที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นในช่วงของ นายก แพทองธาร ก็ต้องลงทัวร์ต้องลงตรงนี้เขาบอกงั้นนะ ก็ดูที่ครับ องคาพยพต่างๆ องค์กรอิสระต่างๆครับ มันเป็นเชื้อร้ายมาตั้งแต่รัฐประหารมาแล้วเขาแต่งตั้งมาแล้วครับ เห็นไหม ใครเข้าไปทำอะไรมันก็หวงก้างเห่าอยู่โฮงโฮงโฮงเนี่ยครับอย่าเข้ามาใกล้ อย่ามาจับอย่ามาแตะมาต้อง และจะมาลงโทษนายกแพทองธารได้ยังไงล่ะครับ เขากำลังทำอยู่เขากำลังเปิดความจริงให้กับพี่น้องในสังคมไทยได้รู้ ให้ประชาชนคนไทยได้รู้ว่ามันมีการ สมคบคิดกันเพื่อจะยึดประเทศอยู่แล้ว แต่ก่อนมีรัฐประหารครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าร้ายแรงกว่ารัฐประหารด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันใช้ เป็นกลุ่มเป็นก้อน คิดแผนการ เข้ามาอยู่ในองค์กรอิสระต่างๆ เข้ามาอยู่ในอำนาจ เป็นผู้ออกกฎเกณฑ์ที่จะบริหารประเทศเป็นผู้ที่เลือกนายกรัฐมนตรีถ้าไม่ใช่พวกมันเองมันก็จะปัดทิ้งมันก็จะ ทำให้หล่น ทำให้ ได้หลุดออกจากตำแหน่งหน้าที่ทั้งนั้นครับ นั่นหมายความว่า ไอ้พวกนี้ คือพวกสารเลว เห็นไหมฮะ พูดก็พูดน้อย แต่จะมาเอาคาสิโน Entertainment Complex ซึ่งมันยังไม่เกิดขึ้นเลยครับ เพียงแค่เขาหาแนวทาง ว่าจะไปได้แค่ไหนครับ ถ้าคุณไม่เล่นถ้าคุณไม่ชอบ ก็ไม่ต้องไปครับ ก็ไม่ต้องเข้า เพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบแค่ 10% เท่านั้น ในการที่จะดึงนักท่องเที่ยว หนึ่งละครับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ก็คือมีการก่อสร้างมีการสร้างงานมีการจ้างงาน พี่น้องรากหญ้า ไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนเล่นนะครับ คือคนทำคนก่อสร้าง เงินงบประมาณต่างๆครับเงินที่จะมาลงทุนเขาไม่ได้ไปจ้างต่างประเทศมาแล้วครับเขาก็เอาแรงงานจากคนไทยนี่แหละครับทำเบื้องต้นเราได้แล้วครับ เดี๋ยวหลายคนบอกว่าไปทำอย่างอื่นที่หนุ่มเสรภูมิ ผมบอกว่าตอนนี้ขายอะไรครับ จะขายทองคำก็ไม่มีขาย ขายอะไรครับ มันยังขายไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นการฟื้นเศรษฐกิจ ผมเป็นนักธุรกิจทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับ ว่าตอนนี้มันติดดินเลย ช่วงประยุทธ์ที่จะออกมาครับ ยังไม่เท่าไหร่ เพราะกระแสต่างๆนะครับยังมีเงินเก็บยังมีเงินกินอยู่ มาถึงตอนนี้ครับ ถือว่ากราฟต่างๆนี่ครับมันราบเรียบเหมือนทะเล เหมือนน้ำนิ่งครับ ถึงได้บอกว่ารัฐบาลเองเขาก็มองว่าการที่จะโงหัวขึ้นของเศรษฐกิจนี่ครับมันจะทำอะไร ดึงทุนจากไหนครับ แต่พวกนี้ ก็ดึงประเด็นที่บอกว่า Entertainment Complex นี่ครับมามันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยล่มจมประเทศชาติมันเสียหายภาพพจน์ต่างๆมันจะเสียหายครับ ลาสเวกัสอเมริกา เขาตั้งมาตั้งนานไม่เห็นเสียหายเลย เกนติ้ง ของมาเลเซีย เขาตั้งมาตั้งนาน มาเลเซียก็ไม่เคยเสียหายเลยครับ คุณก็ไปเอาเนี่ยปอยเปต เอาสวรรณเขต เอารอบๆประเทศเรานี่ครับ ซึ่งบริหารนี่มันล้มเหลว คุณก็ยกตัวอย่างไอ้ที่ล้มเหลวมาครับ เราจะทำอะไรดีกว่าเขาไม่ได้เลยเหรอ เรามีแนวคิดเราเห็นว่าบทบาทเขาทำแล้วมันไม่มีมันไม่ดีเราก็แก้ไขครับ แยกให้ออก ว่าเราจะทำอะไรครับ แต่ม็อบเองก็ถือประเด็นแบบนี้ มาพูด เอามากระหน่ำซ้ำเติมรัฐบาลครับ เอามากระหน่ำซ้ำเติมประเทศของตัวเอง ทำแลนด์บริดจ์มันก็ด่า ทำ Entertainment Complex มันก็ด่า แต่พี่น้องประชาชนไม่มีกินอยู่ตอนนี้ครับทำไงครับ รัฐบาลเขาเป็นผู้บริหาร รัฐบาลเขาเป็นผู้บริหารครับ ถ้าประชาชนยากจนไปกว่านี้เขาก็ด่า และจะไม่ให้เขาแก้ไขอะไรเลยครับ ไม่มีนโยบายอะไรที่จะมาช้อน ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนได้เลยครับ พวกมึงเนี่ยมันเลวจริงๆ ไม่เห็นแก่ประเทศชาติครับ แต่ก็อยากให้ออกมาเหมือนกันครับ จะได้รู้สักทีว่าไอ้เรื่องแบบนี้พี่น้องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ แต่ผมบอกไว้เลยว่ายังไงเสียพี่น้องประชาชนไม่เอาด้วยแน่นอนครับ เดี๋ยวจะหน้าแหกไอ้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเสียหน้าไอ้ตรงนี้แหละ จะออกมาในรูปแบบไหนครับ ถ้าแน่จริงก็ออกมาครับไม่เป็นไรครับ เราก็จะได้เห็นดีว่า พี่น้องประชาชนเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยครับ มันจะได้จบๆไปสักที ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ